สวัสดีครับวันนี้มีเครื่องอาหารปลามาให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแบรนด์BONETARนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบกล่องก่อนนะ นี่ด้านล่างเขาจะมีบอกนะว่า รุ่นอะไร อันนี้ก็เป็นรุ่น BT-002 นะครับ อันนี้ก็เป็นขนาดสินค้า 148 x 74 x 125 mm นะครับ น้ำหนักก็ 330 กรัม น้ำหนักตัวเครื่อง 200 กรัมนะครับ ความจุอยู่ 210 ml นะครับ อันนี้เขาบอกว่าใส่ถ่านนะ แหล่งพลังงานนะ ใส่ถ่าน AA 2 ก้อนนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านภาษาอังกฤษนะ อันนี้จะมี QR code ให้สแกนนะครับ เรามาดูด้านในนะ เขาให้อะไรมาบ้าง เปิดมาก็จะเป็นโฟมกันกระแทกนะครับ ด้านในก็จะเป็น อันนี้เป็นฐานตั้งกับพื้นนะ นี่ หนึ่งอันนะครับ อันนี้เป็นตัว เกาะกับกระจกตู้ปลานะ สำหรับคนใช้ติดกับตู้ปลานะหนึ่งอัน แล้วก็เป็นตัวเครื่องนะครับ นี่ ตัวเครื่อง ด้านหลังก็เป็น แผงควบคุมนะ อันนี้นะครับ อันนี้เขาก็จะสามารถ ปรับ ให้อาหารมากน้อยได้นะนี่ก็สไลด์ได้นะครับนี่ตรงนี้ ถ้าเราให้อาหารน้อยก็เปิดนิดเดียวพอให้อาหารเยอะก็เปิดเยอะได้อย่างนี้นะครับ แล้วส่วนด้านบนนี้ก็เติมอาหารก็สไลด์นะครับ สไลด์ถอยหลังมา นี่เราก็จะสามารถเติมอาหารเข้าไปได้นะ สเปคที่เขาลงข้าง ที่ลงไว้ข้างหลังกล่องที่เราเมื่อสักครู่เราดูเมื่อกี้นะ นี่ตัวนี้เขาจะบอกว่าจุได้อยู่ 210 ml นะครับ นี่ เดี๋ยวเราให้ดู อันนี้ขนาดตัวเครื่องเขาบอกนะ แต่เราลองวัดดูว่ามันใกล้เคียงหรือเปล่าหรือตรงหรือเปล่า เท่ากันนะครับ นี่ 148 เท่ากันนะ นี่ก็คือสเปคก็ตรงกับที่เขาแจ้งเลย นะครับ ใส่ถ่านใส่ถ่านด้านนี้นะครับ อันนี้เราก็สไลด์ออกมานะครับ นี่ ตรงนี้สไลด์ได้ เราสไลด์ออกมาก็จะเจอช่องใส่ถ่านนะครับ อันนี้ตรงสเปคเขาก็ ข้างล่างกล่อง ข้างตูดกล่องเขาก็บอกว่าใส่ถ่าน AA 2 ก้อนนะ อันนี้เดี๋ยวผมใส่ถ่าน AA ถ่าน AA ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะ ใส่แล้วเอาตัวนี้ใส่มา นี่ตัวนี้ ก็สไลด์กลับเข้าไปนะครับ นี่ แค่นี้นะ ก็ใส่เรียบร้อย แต่ทีนี้จะมาดูในส่วนของด้านหลังนะ นี่ ที่เขาจะเป็นแผงควบคุมนะ คราวนี้เขาจะมีปุ่มมา5ปุ่มนะ อันนี้ก็เป็นปุ่มเปิด อันนี้ปุ่มให้หมุน เรากดแล้วเราเขาหมุนเลย อันนี้เป็นการตั้งเวลาว่าให้ทุก 48 ชั่วโมง ให้ทุก 24 ชั่วโมง ให้ทุก 12 ชั่วโมงนะ อันนี้ผมจะลองเปิดให้ดู พอเรากดเปิดทีนึงปุ๊บ นี่เขาจะมีไฟขึ้น ไฟเขาหายไปคือเปิดเครื่องแล้วใช่ไหม แล้วทีนี้ เรามาดูสมมติว่าเราตั้งค่าสมมติว่าผมจะตั้งค่าให้อาหารทุก12ชั่วโมงผมก็กด นี่12ชั่วโมงนะกดปุ๊บนี่เขาจะมีไฟกระพริบขึ้นโอเคถือว่าคือเขาตั้งค่าแล้วแต่ถ้าเราอยากจะลองเทสดูว่าเขาหมุนไหมได้ไหมอันนี้เราสามารถหมุนให้ได้เลยตัวนี้ ครับแล้วก็กด ปุ๊บนี่เขาก็จะหมุน เขาก็จะหมุนเลย ด้านล่างนี้เขาก็จะมีอาหารตกมาเขาจะสไลด์จากตรงนี้นะ พอขึ้นมาด้านบนเขาก็จะปิดเอง เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราปิดเครื่องเรากดปิดเหมือนเดิมกดตัวเดิมปุ๊บนี่ไฟก็ขึ้นกดเปิดแล้วก็กดตัวเดิมปุ๊บไฟขึ้นนะครับ นี่เขาก็หายไปคือเรียบร้อยตั้งค่าไว้นะผมจะตั้งไป24ชั่วโมงผมก็กดที่24ชั่วโมงปุ๊บนี่เขาก็จะกระพริบแบบนี้เขาจะให้อาหารทุกๆ24ชั่วโมงนะครับ เป็นแบบนี้นะ ส่วนตัวนี้ อะไรที่เขาให้มานะอันนี้เป็นตัวสำหรับตั้งกับพื้นนะครับ นี่ก็แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีเห็นไหมก็จะมีช่องให้สไลด์อยู่เป็นแบบนี้แล้วก็สไลด์เข้าไป อันนี้ผมจะใส่ไม่แน่นก่อนนะเพื่อให้ง่ายต่อการผมแกะนะ นี่ก็ใส่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ใช่ไหมตอนนี้สมมติว่าเครื่องทำงานให้อาหารปลา แบบนี้ครับกดปุ๊บนี่เขาก็จะหมุนแบบนี้ นี่เห็นไหมข้างล่างเขาก็จะเป็นตัวนี้เขาก็จะเปิดให้อาหารเองอัตโนมัติเลย อันนี้ถ้าอาหารเยอะอาหารน้อยก็อย่างที่ผมบอกไปว่านี่สามารถปรับตรงนี้ได้ มาเลื่อนปรับได้ให้อาหารเยอะให้อาหารน้อยถ้าอาหารเม็ดใหญ่หน่อยอาจจะเปิดเยอะหน่อยนะครับ นี่ส่วนตรงนี้ก็สไลด์ออกมา เพื่อที่จะเติมอาหารเข้าไปนะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของอะไหล่ตั้งนะ ตั้งกับพื้นหรือว่าตั้งกับอะไรนะครับส่วนเกาะกับกระจกก็จะเป็นตัวนี้นะเขาให้มาตัวนี้ดีมากเลยนะเขาให้มาสองแบบเลยนะ เหมือนเดิมนะครับแล้วก็สไลด์เข้าไปเขาจะมีขาตรงนี้อยู่นี่ แล้วก็สไลด์เข้าไปเลย นี่แบบนี้ นี่ตรงนี้เขาจะเป็นแบบตัวล็อกนะล็อกกับกระจกเผื่อใครกระจกหนากระจกบางอย่างเงี้ย ก็จะล็อกได้ สมมติว่าตัวนี้เป็นกระจกนะนี่ก็เราก็จะใส่ได้ลักษณะแบบนี้นะปึ๊บ แบบนี้แล้วก็ขันตัวนี้ให้แน่น นี่ ขันตัวนี้ให้มันชนกับกระจกเขาก็จะตั้งอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เขาจะตั้งอยู่ลักษณะแบบนี้สมมติว่ากดให้อาหารปึ๊บ เขาจะตั้งตรงนี้เขาก็จะหมุน นี่ช่องอาหารก็จะตกลงมานี่สไลด์กับตัวนี้พอขึ้นไปด้านบนเขาก็จะปิดเอง เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมขันออกก่อน นี่ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับตัวนี้ ก็ตั้งเวลาได้ 12 ชั่วโมง 24 ชั่วโมง 48 ชั่วโมง ถ้าเราตั้งเขาก็จะวน อันนี้ก็จะวนให้ทุก 12 ชั่วโมง วนให้ทุก 24 ชั่วโมง วนให้ทุก 48 ชั่วโมงนะครับ ตัวถังใส่อาหารก็บรรจุอย่างที่เขาบอกตามหน้ากล่องว่า 210 ml นะครับ เครื่องให้อาหารปลาตัวนี้ก็มีเท่านี้นะครับ เอาไปลองใช้กันอยู่นะครับ